เมื่อเช้านะครับที่ประชุมคณบดี ก็ได้มีมติให้งดการเรียนการสอน ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ ต่างๆในกรุงเทพรวมทั้งสถานการณ์บ้านเมืองก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ ก็คิดว่าทางมหาลัยเห็นสมควรให้หยุดให้งดการเรียนการสอนไปก่อนนะครับ ช่วงนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม ขณะเดียวกันที่ประชุมคณบดีก็ได้ มีมติเห็นชอบให้เลื่อนการสอบกลางภาคและก็ปลายภาค และก็รวมทั้ง ช่วงเวลาเปิด สอนซัมเมอร์ ของปีการศึกษา 2556 นะครับ เพราะว่าเมื่อเราเลื่อนงดการเรียนการสอนเป็นระยะเวลาอยู่ 5-6 วันเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเลื่อนการสอบกลางภาคไปด้วยนะก็เลยประกาศไปทีเดียวกันเลยจะได้ทำให้อาจารย์ผู้สอนก็จะได้ไปวางแผนการสอนได้อย่าง ถูกต้องนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่ประชุมคณบดีได้มีมติออกไปนะครับ เมื่อเรางดการเรียนการสอนเนี่ยเราก็ยังให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมทางด้าน เวทีทางวิชาการที่จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็เลย จัดให้มีกิจกรรมทางวิชาการนะฮะ ก็สนับสนุนให้ทุกๆคณะได้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คณะ นิติศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ รวมทั้งคณะอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนกลางของมหาลัยที่ประชาคมมอ.เขาจะจัดขึ้นมาก็สามารถจัดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ส่วนของนักศึกษาเขาก็สามารถจะจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ หรือว่านิทรรศการอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถจะจัดได้เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เราประกาศงดสอนนะครับ แต่ว่าบุคลากรก็ยังมาทำงานตามปกตินะครับ อย่างไรก็ตามทางมหาลัยก็เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคน สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมทางการเมืองโดยอิสระ นะครับ ตามความสมัครใจของบุคลากรนะครับ ก็ในช่วงที่เรางดการเรียนการสอน บุคลากรไปร่วมกิจกรรมตามเวทีต่างๆ ที่เราจัดขึ้น เราก็ถือว่าไม่ได้ ขาดงานอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเราอนุญาตให้ไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ อย่างอิสระเสรีนะครับ